เที่ยวหลวงพระบางจ้า การไปเที่ยวหลวงพระบางที่พลาดบ่ได้ก็ต้องไปเที่ยววัดเนาะค่ะเนาะ วัดโบราณค่ะ วัดที่เป็นมรดกโลกเนาะค่ะเนาะ หลังจากสงคสงครามโลกครั้งที่สองที่ไม่ถูกทำลาย วัดแห่งนี้นะคะก็คือว่า ฐานทัพพม่ามาตั้งฐานทัพตรงนี้แล้วก็บ่ได้ถูกทำลายไป สวยงามผู้ใดชอบ เรื่องโบราณเนาะค่ะเนาะ วัฒนธรรม หรือว่าศิลปะที่สวยงามบนฝาผนังของวัดหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะ บ่ผิดหวังแน่นอน ฝีมือ ศิลปะ นี่ค่ะ สวยงามมาก
ได้ยินได้อย่างไร
มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ สม สมกับเป็นมรดกโลกเนาะค่ะเนาะ ไปเที่ยวชมได้นะคะที่หลวงพระบางประเทศลาวจ้า ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ล่ะ